ครับผมวันนี้นะครับ PreReview นะครับจะมาสอนวิธีการเช็คเครื่องนะครับ ตอนที่เรารับเครื่องนะครับ ไม่ให้เกิดปัญหาในการรับเครื่องนะครับผมผมจะมาสอนวิธีการเช็คเครื่องเบื้องต้นแบบง่ายๆนะครับผมและผมจะบรรยายอย่างละเอียดนะครับ ให้ฟังนะครับว่ารับเครื่องควรเช็คอะไรบ้างครับ แต่ในวิดีโอผมอาจจะระบายไม่ละเอียดนะครับ แต่ผมจะมี checklist ให้นะครับ สามารถไปปริ้นได้นะครับ ผมมีผมเคยสอนไฟล์มีไฟล์ก่อนหน้านี้แล้วครับผมสามารถนำไฟล์ไปปริ้นหรือไปเซฟใน iPad ก็ได้ครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับในการรับเครื่องนะครับที่ผมไปรับมานะครับผมผมจะสอนวิธีการเช็คนะครับ อย่างแรกนะครับผมก็คือแกะกล่องมานะครับ แกะกล่องมาเสร็จเราก็เช็คบริเวณขอบครับ ขอบเครื่องครับผมว่ามีรอย มีรอยสะกิด มีรอยสีลอก มีรอยอะไรไหมเราก็เช็คครับ เช็คดีๆนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจผมแนะนำว่าให้ส่องไฟฉายครับผม ไฟให้แนะนำว่าให้เปิดไฟฉายนะครับ เปิดไฟฉายครับ นี่ครับ เราก็เปิดไฟฉายเลยครับผม เอา เอา เอาไฟฉายส่องครับบริเวณอะไรต่างๆนะครับ อย่างแรกอย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้ามีปัญหาปั๊บเราจะเปลี่ยนเครื่องง่ายครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าใน Apple Store เราสามารถเปลี่ยนเครื่องได้หรือคืนเงินได้ภายใน สิบสี่ วัน แต่ในช็อปต่างๆ พวก Banana ไอ ที พวกอะไรต่างๆ พวกแบบ ดี แท็ก เอ เอส หรือ Operator ที่วางขาย iPhone นอกจากพวก Apple Store มี สอง สาขา คือ หนึ่ง มีที่ Central World สอง มีไอคอนสยามนะครับ มีแค่ สอง ที่นะครับที่สามารถคืนเครื่องได้ภายใน สิบสี่ วัน และสาและอีกก็คือคือการสั่งจองผ่านเว็บ Apple โดยตรงครับ ก็คือจะสามารถคืนเครื่องได้ภายใน สิบสี่ วันครับ แล้วก็เช็คแบบนี้นะครับ เช็ค เอาไฟส่องส่องดูครับว่ามีฝุ่นในกล้องไหม ในเลนส์กล้องมีฝุ่นอะไรไหม จอมีรอยขีดข่วนอะไรไหม แล้วก็ส่องดูครับ เอาไฟฉายส่องดูเลยนะครับ เปิดไฟฉายจากโทรศัพท์เราก็ได้ครับ เครื่องเก่าเราหรือว่าเครื่องอะไรครับ ครับผม แล้วก็ส่องเลยครับผม ส่องข้างล่างมีรอยอะไรไหม ส่องดีๆนะครับ ถ้าเราซื้อกับเครือข่ายเราออกจากร้านไปเราไม่สามารถมาเปลี่ยนเครื่องได้ นอกจากเราจะซ่อมเองนะครับผม หรือส่งพวก iCare ซ่อมนั่นเองเองนะซ่อมขออภัยครับ หรือเราส่ง iCare นะครับผมซ่อมเลยครับ ถ้ามีปัญหานะครับหลังออกจากร้านก็คือส่ง iCare ซ่อมเองนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ส่องเลยครับ ส่องเสร็จปุ๊บ ส่องเสร็จ ส่องเสร็จ โอเค ถ้ามันมีปัญหาอะไรแล้วก็โอเคครับ เปิดเครื่องเลยครับ การเปิดเครื่อง เพราะว่ามันคืนยากครับ เพราะว่าโอเปอเรเตอร์ถ้าเปิดเครื่องปั๊บ ประกันมันเดินครับ ดังนั้นเราเช็คให้ดีนะครับ เปิดเครื่องมาจะมีการเช็คจอครับ แล้วก็เช็คจอว่าจอเรามีจุด dead จุด bright ไหม ถ้ามีจุด dead จุด bright อย่างเงี้ยครับ เราก็ ไม่เอาครับ อย่ารับเด็ดขาด ถ้ามีจุดสีจุดอะไรแปลกๆนะครับ อย่ารับเด็ดขาดนะครับผม ในการรับ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ เช็คดีๆนะครับ เพราะว่าผมแนะนำว่าให้เช็คตรงขอบไปดีครับ เพราะว่ามันเป็นขอบมันเป็นแบบว่าสแตนเลสครับผม มันจะลอกง่ายหรือมันจะเป็นรอยง่ายนั่นเองครับผม ดังนั้นให้เช็คดีๆนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เปิดเครื่องมาครับ เราก็เข้าไป basic เลยครับผม เข้าไปที่การตั้งค่าต่างๆครับ เช่น เราก็เข้าไปที่การกล้องครับ กล้องเลนส์ปกติไหม การวัดเซ็นเซอร์ปกติไหม นี่ครับ การวัดเซ็นเซอร์ เลนส์ wide เลนส์อะไร เลนส์ซูม มันปกติ อันนี้ก็คือปกตินะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ แล้วก็ตั้งค่าดูครับ กล้องหน้ากล้องหลังปกติไหม นี่ครับ อันนี้กล้องหน้ากล้องหลัง โอเค กล้องหน้ากล้องหลังปกติ เราก็มาอันต่อไปนะครับ เช็คกล้องเสร็จ แล้วก็มาเช็คหน้าจอครับ เช็คหน้าจอว่ามันขีดแล้วมันแบบ มันสไลด์ได้เต็มหน้าจอดีไหม แล้วก็เข้าไปที่โน้ตก็ได้ครับ ง่ายๆครับ ถ้ายังไม่มีแอปอะไรนะครับ เราเข้าไปเสร็จ เราก็ เปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่เลย เราก็เข้าไปที่ตรงนี้ครับ เห็นรูปไหมครับ รูปวาด แล้วก็เลือกสี เอาสักสี ให้มันเห็นชัดครับ สีน้ำเงินก็ได้ครับ แล้วก็วาดเลยครับผม เดี๋ยวผมลดแสงก่อนนะครับ นี่ครับ ลดแสง แล้วก็วาดดูครับผม ลองวาดดูครับ เดี๋ยวผมเปิดสักครู่นะครับ นี่ครับ ลองวาดดูครับ ใส่ใจใหญ่ๆให้ครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ลองวาดดูครับ เปลี่ยนสีใหม่ครับ ผมจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มแล้วกันครับ แล้วก็ลองวาดดูนะครับ นี่ครับ วาดดูว่ามันเต็มจอดีไหม เพราะว่ามันเจอปัญหาครับที่แบบว่าเราขีดไปครับ มันจะไม่ มันจะไม่ มันจะไม่มีสีขาวครับ เหมือนหน้าจอมันไม่ชัดสม่ำเสมอครับ แล้วก็ขีดไปครับ นี่ครับ นี่ครับ ขีดไปเรื่อยๆนะครับ ลองขีดดูนะครับผม ถ้ามีปัญหาปั๊บเส้นมันจะเป็นสีขาวครับ นี่ครับผม อันนี้คือปกตินะครับ ถ้าเราขีดครับ ถ้ามีปัญหานะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ สมมติผมเอาสีขาวให้ดูนะครับ ให้ปัญหาเดี๋ยวผมหาสีขาวก่อนนะครับ สีขาวนี่ครับ สักครู่นะครับ หาสีขาวแป๊บ นี่ครับ สีขาว ถ้าปัญหาจะแบบนี้ครับ มันจะไม่ขีดสม่ำเสมอครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะตัดกันแบบ มันจะเป็นแบบสีขาวออกมาแบบนี้ครับผม มันจะตรงนี้จะไม่ขีดเลยครับผม ถ้ามันไม่ปกตินะครับ ดังนั้นถ้าไม่ปกติคือเปลี่ยนเลยครับ อย่างแรกนะครับ ต่อไปก็คือดูครับ ดูจอครับผมว่าจอเราแสงมันลอดไหมครับ บริเวณตรงนี้ครับ เช็คเม็ดสี เช็คอะไรเสร็จก็เช็คแสงครับ มีจุดสีเขียวมีอะไรไหมบนจอมีอะไรไหมครับ นี่ ก็ลองเช็คดูนะครับ นี่ ลองเช็คดูนะ ต่อมานะครับ เช็คเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็คจอครับ สีดำมีจอ แล้วก็ใช้โหมด dark mode ก็ได้ครับ ในการเช็คครับ นี่ครับ ถ้ามันมีแสงลอด มันจะมีสีออกมาครับ สีขาวออกมาที่นอกเหนือจากสีดำสนิทนะครับ มันจะมีสีขาวลอดออกมาคล้ายๆปัญหาของ iPad สีลอกสีที่ว่าออกมานั่นเองครับผม ขอปิดก่อนนะครับ โอเคครับผม อย่างแรก แล้วที่สองเราก็เอาซิมใส่ก่อนนะครับ เอาซิมเช็คเน็ตเช็คอะไรก่อนว่าใส่ซิมโอเคไหม จากจากนั้นก็เช็ค Wi-Fi ครับ Wi-Fi เชื่อมต่อไหม นี่คือ Wi-Fi เชื่อมต่อได้แล้วก็โอเคครับ Bluetooth ได้ไหม Bluetooth เชื่อมต่อได้ครับ นี่ผมเชื่อมต่อตัวนี้อยู่ครับ แล้วก็ Hotspot หรือ Cellular อยู่ไหมนี่ครับ คลื่นก็คือปกติ ดังนั้นการเครือข่ายก็คือโอเคแล้วครับ ไม่ต้องมาเช็คอะไร ต่อมานะครับ เราก็มาเช็คอีกนะครับผม เช็คการใช้งานนะครับ เช่น เรานะครับผม เช็คการโทรนะครับว่าเซ็นเซอร์บนนี้ครับมันทำงานไหม แล้วก็ไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็โทรหาใครสักคนก็ได้ครับ ตัวอย่างเช่นผมโทรหา พี่ผมแล้วกันครับ สักครู่นะครับ โทรหาพี่นะครับ เดี๋ยวผมโทรหาพี่ครับ สมมติถ้าเซ็นเซอร์มันทำงานเราเอามือแตะตรงนี้นะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ นี่ครับ แตะตรงนี้นะครับ นี่ แตะเลยครับ นี่ นี่ครับ แตะตรงนี้เห็นไหมครับ เบอร์โทรมาแล้วครับ ได้ แตะ แล้วเราก็เช็คเสียงครับ สมมติเรารับเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็นี่ครับ เช็คลำโพง แต่ว่าลำโพงการสนทนามันโอเคครับ ครับผม นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ปิดเช็คครับ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงครับ เสียงตูดออกตรงนี้แล้วครับ ดังนั้นการโทรสนทนาเรียบร้อยครับ เรามาดูการเช็คการบันทึกเสียงนะครับ หรือว่าเสียงเข้าตรงไมค์เราจริงไหม แล้วก็มาเช็คตรงอัดเสียงครับ นี่ครับ เราก็มาทดสอบครับ โหล หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทดสอบเสียงนะครับ เราก็ฟังดูครับ โหล หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค มันโอเคปกตินะครับ แล้วก็เรามาเช็คตรงปุ่มนี้ครับ มันสั่นไหมครับ นี่ครับ ถ้ามันสั่นนะครับ นี่ครับ มันจะดังดืดๆนิดนึงครับ แปลว่าใช้งานปกตินะครับ ในการเช็ค ที่เห็นในภาพก็คือมันเป็นคลื่นไม่ใช่นะครับ ก็คือเกิดจากกล้องครับ ผมถ่าย หกสิบ เฟรมครับ มันจะมีคลื่นหน้าจอออกมาครับ ต่อมาเราก็มาเช็คแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่สุขภาพแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แล้วก็ไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็ไปที่แบตเตอรี่ครับ ไปที่สุขภาพแบตครับ ถ้าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้คือเครื่องที่ใหม่นะครับผม ถ้ามีกรณีแบบเผื่อมี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนเลยครับผม ถ้าเราอยู่กับเรามี เก้าสิบเก้า แล้วก็โอเคครับ แต่ถ้าอยู่กับร้านเราเปิดเครื่องมาใหม่ ถ้าเป็น เก้าสิบเก้า ก็คือหลังจาก เก้าสิบเก้า ลงมา คือแนะนำให้เปลี่ยนครับผม ต่อมานะครับ เช็คเครื่องเป็นเครื่อง Thai ไหม เวลาซื้อเครื่อง Thai นะครับ ก็ไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ การตั้งค่าแล้วก็ไปที่ทั่วไปครับ หลังจากทั่วไปก็คำว่าเกี่ยวกับครับ คำว่าเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะเห็นตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมจะให้ดูนะครับ ผมขอปิดก่อนนะครับ นี่ครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ มันจะบอกว่าอะไรครับ โมเดลอะไรครับ เลขโมเดลเป็น ที เอช นะครับ ลงท้ายด้วย ที เอช คือเครื่อง Thailand นั่นเองครับผม ดังนั้นเราซื้อเครื่องเราก็สบายใจได้เลยครับผมว่าเป็นเครื่อง Thai ครับ โอเคนะครับ ประกันก็จะเดิน สมมุติเราเปิดเครื่องวันนี้ประกันก็จะถึงวันพรุ่งนี้ของปีหน้านะครับ ผม แล้วก็ต่อมานะครับ มี list อะไรอีกบ้างครับ เช็คกล้อง เช็คลำโพง ต่อมาเราเช็คเสียงครับ เสียงออกสองด้านจริงไหม ก็เข้าไปที่ YouTube ก็ได้ครับ หรือเข้า ถ้าเราไม่มีแอป YouTube เราก็เข้าไปที่ Safari ก็ได้ครับผม ไปเช็คเสียงนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเน็ตก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เปิดเน็ตครับ แล้วผมจะเช็คเสียงนะครับ เช็คตรงนี้ครับ ลำโพงจะออกตรงนี้ ออกไหมครับ ออกเรียบร้อยครับ แต่ว่าปกติครับ อันนี้เปิดสูตรแล้วนะครับ เปิดออก แสดงว่าปกติครับผมในการเช็คเสียงนะครับ ในการเช็คเสียงปกตินะครับผม ต่อมาสัญญาณ ห้าจี สัญญาณ สี่จี นี่ใส่ซิมน่าจะรู้ครับผมเวลาเรารับเครื่อง ผมถึงข้ามนะครับ แล้วก็ปรับแสงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูครับ มีจอเขียวมีอะไรมาไหม จอมันเขียวไหม ถ้าปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ จอเขียวไหม ลองเปิด Dark Mode ครับผม ลองเปิด Dark Mode ครับ นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ จอที่ผม จอที่ผมใช้อยู่ไม่เขียวนะครับ ดังนั้นก็ปกติครับ ผ่านได้เลย จอเขียว ถ้าใครรับเครื่องจาก Apple Store นะครับ ผมแนะนำว่าให้โหลดแอปอันนี้มาครับ แอปตรงนี้นะครับ แอป ซี พี ยู เอ็กซ์ ครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยครับ แอป ซี พี ยู เอ็กซ์ เสิร์ชหาเลยนะครับ ซี พี ยู เอส เอ็กซ์ นี่ครับ สามารถโหลดใน Apple Store ได้เลยนะครับผม นี่ มันก็สามารถเช็คได้ทุกอย่างครับ เช็คว่าแรมเราความจำเท่าไหร่ เครื่องเราเป็นอะไร ถ้าวิธีการเช็คจอนะครับ จอสีนั่นสีนี่ ผมแนะนำว่า ไปคำว่าทดสอบประสิทธิภาพครับ แล้วก็ทดสอบแสดงผลสีครับ อันนี้คือสีแดงครับ มีจุดอะไรไหม แล้วก็เลื่อนครับ อันนี้สีเขียว มีจุดอะไรไหม แล้วก็ดูนะครับ ดูให้ละเอียดนะครับ ก่อนซื้อนะครับ แล้วก็เช็คอีกครับ สีน้ำเงินมีอะไรไหม แล้วก็เช็คครับ แล้วก็สีขาว จอมีจุดไบจุดอะไรไหม มันก็ดูง่ายครับ เป็นสีขาว แล้วก็ไล่ดูอย่างละเอียดนะครับ ไล่ให้เป็นแบบนี้ครับ ไล่ดูเรื่อยๆครับ แล้วก็สีดำครับ ดำสนิทไหม มีแสงลอดบริเวณขอบไหมครับ ในรูปคือไม่มีแสงลอดนะครับผม คือการเลือกสินค้าพวกนี้ครับ Apple คิว ซี ช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีครับผม ดังนั้นดวงใครดวงดีก็จะได้เครื่องดีนะครับผม ดังนั้นถ้าดวงไม่ดีหรือเราไม่มั่นใจพยายามเช็คเครื่องให้ดีนะครับ ก่อนออกจากร้านนะครับ ผมจึงแนะนำนะครับว่ากรุณาเช็คเครื่องดีนะครับ เพื่อ ท่านจะได้ไม่มาเสียเวลาในการเปลี่ยนเครื่องนะครับ หรือในการใช้เครื่องนะครับผม แล้วก็เพื่อนเพื่อนๆก็กลับไปดูใน แบบว่า checklist ได้นะครับ ผมจะมีคลิปก่อนหน้านี้ให้ดาวน์โหลด ก็สามารถไปดาวน์โหลดในการตรวจสอบ หรือปริ้นจากเครื่องไปดาวไปเช็คในหน้าที่เรา คล้ายๆหน้าที่เราแบบรับเครื่องก็ได้ครับ หรือเซฟจาก iPad ไปเปิดดูระหว่างรับเครื่องว่าโอเคไหม การเปิดแฟลชอะไรมันโอเคไหม แล้วก็เปิดแฟลชดูครับ เวลาเช็ค เปิดไฟฉายดู โอเค อันนี้คือเปิดแฟลชโอเคนะครับ ดังนั้นนะครับผมการเช็คก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าเช็คละเอียดละเอียดก็อาจจะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีนะครับผม ตามที่ท่านเช็คครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับ ถ้าเราจะเช็ค อันนี้ก็คืออันนี้คือเช็ค จี พี เอส นะครับ ปกตินะครับผม ถ้าจะเช็คเข็มทิศ มันจะเปิดแอปเข็มทิศนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแอปเข็มทิศให้ครับ นี่ครับผม แอปเข็มทิศ แอปเข็มทิศปกติไหมนี่ครับ คือปกตินะครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือปกติเราก็สบายใจได้เลยครับผม แล้วก็การเช็คกล้องเช็คอะไรก็เหมือนที่ผมบอกอะไรครับ เช็คอุปกรณ์ในกล่องก็มีแค่สายชาร์จนั่นเองครับผม แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการเช็ค การใช้งานหรือการตรวจตรวจสอบเครื่องในการรับเครื่องนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ